พ่อได้ยินเรื่องมายังไงผมไม่ทราบแล้วกไม่ใช่เหรอถ้าทำผิดบ้าก่อนอื่นก็ต้องขอโทษซิคือที่จริงตอนกำลังเดินอยู่ไม่ต้องมาแก้ตัวคิดว่าโกหกแต่แรกดูท่าจะไม่ยอมฟังข้อแก้ตัวของฉันเลยทำสายตาแบบนั้นหมายความว่าไงพูดขอโทษไปก่อนมันก็ได้แหละแต่ทำแบบนั้นก็รู้สึกไม่ดีเท่าไหร่และเพื่อตัวเปาโลเองด้วยว่ายังไงทำไมถึงไม่พูดอะไรเลยลนะ่ะเพราะพอเปิดปากก็โดนตะวันว่าไม่ต้องมาแก้ตัวครับว่าไงนะมาตะวาันสา่ขอโทษก่อนที่เด็กจะทันพูดอะไร วิธีของผู้ใหญ่นี่มันง่ายได้นะอิจฉาดีนะครับรด,ดูนิท่านพ่อที่ผ่านมาผมพยายามเป็นเด็กดีเท่าที่ทำได้มาโดยตลอดครับเรื่องนั้นนะมันไม่เกี่ยวกันสักหน่อยไม่ครับมันเกี่ยวที่ผมพยายามก็เพื่อให้ท่านพ่อเชื่อใจครับท่านพ่อไม่ฟังคำแก้ตัวของผมสักคำแต่กลับตะวาดแล้ลงไม้ลงมือ แต่ว่าเจ้าหนูโซมันมาได้แผลจริงๆนี่สมมติว่าต้องให้แผลนั้นเกิดเพราะผมผมก็ไม่ขอโทษแล้วครับเดี๋ยวก่อนนะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันเหรอไม่อยากฟังข้อแก้ตัวไม่ใช่เหรอ,อวางใจเถอะครับท่านพ่อต่อไปถ้าผมเห็นคนสามคนแกล้งคนคนเดียวที่ไม่มีทางสู้ก็จะทำเมินครับมีหนำซ้ำผมจะเข้าไปร่วงบงมให้เป็นสี่ตอนหนึ่งเลยครับและจะบอกให้ทั่วไปเลยครับว่านั่นคือคำสอนเกิดตุ้กูนเกลรด แล้วพอโตขึ้นผมจะออกจากบ้านและไม่ใช้ชื่อเกรรกอีกครับ <c oughs> เพราะอายที่จะบอกใครว่าเป็นคนจากตระกูลแบบนั้น <c oughs> <c oughs>